เมืองมรุขันนครเป็นเมืองที่มีความวเจริญรุ่งเรืองในอดีตมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมในปัจจุบันยังปรากฏหลักฐานการตั้งมันม่นเมืองในอดีตหลายจุดเช่นนบริเวณวัดมรุขันนครตำบลดอนนางหงษอำเภอ่าพนมและบ้านหนองจัตนต์ตบลท่าขออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมลุยผ่าเลนจะพาทุกท่านร่วมเดินทางสู่จังหวัดนครพนมเพื่อไปสุดร่องรอยของโบราณสถานที่เชื่อว่านั่นคือเมืองโบราณมรุขขันนครในอดีตครับ จุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้คือโบราณสถานวัดหลังสีจันทร์และวัดล้างนาโปงตําบลท่าขอาอําเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับบริเวณที่พบซากโบราณสถานปรากฏชื่อตามที่ชาวบ้านเรียกว่าหมู่บ้านเมืองเก่าจากการลงมือที่สํารวจของนักโบราณคดีมีการค้นพบซากประหาักักพังของเมืองโบราณและวัดปรากฏอยู่หลายแห่งในอดีตพื้นที่ที่มีการขุดพบซากโบราณสถานวัดหลังสีจันทร์เป็นป่าลก พระพุทธรูปปางสมาธิจํานวน2อ,องค์การกการพบเจดีกรดอิดเผาหนึ่งองค์ภายหลังจากการลงพื้นที่ของนักโบราณคดีที่ได้เข้ามาแพ้วถางเพื่อทําการสํารวจพบเนินดินเพิ่มเติมอีก5จุดซึ่งเชื่อว่าภายใต้พื้นดินแห่งนี้คือโบราณสถานเมืองมรุขขานครในอดีตครับ จากการขุดสำรวจบราณสถานอย่างละเอียดพบว่าในส่วนของ j จดีมีฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2ชั้นส่วนปลายของยอดเจดีได้หักทลายลงไปตามการเวลาเป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณตรงกลางของ j จดีพบลักษณะล่องรอยของการขุดค้นเป็นโพรงสันนิษฐานว่านี่คือร่องรอยของการลักลอบขุดค้นเพื่อหาสมบัติครับจากการขุดสำรวจอย่างละเอียด พบรูปทรงการวางอิฐเผาเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันหลายชั้นซึ่งชัดเจนว่านี่คือรากฐานของสิ่งก่อสร้างทางศาสนาในอดีตครับเป็นศิละปะการก่อสร้างแบบล้านช้างผสมกับศิละปะอยุธยาตอนปลายจนถึงต้น,ะตะนรัตนโกสินทร์มีอายุกว่า300ปีและนี่ถือเป็นแากงโบราณสถานที่ใหญ่ที่สุดที่มีการขุดพบในจังหวัดนครพนมครับห่างจากวังรังสีจันทร์ไปทางทิศตะวันออกประมาณ2กิโลเมตร ยังมีการขุดพบโบราณสถานอีกหนึ่งจุดชาวบาลล้านเรียกจุดนี้ว่าวัดล้างนาปงหรือวัดล้างก้อนเศร้าในอดีตโบราณสถานจุดนี้เป็นป่าครับชาวบ้านได้เข้ามาหักล้างถางโพงเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยบริเวณที่มีการพบซากโบราณสถานและอิฐเผาจึงเว้นไว้เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะรูปแบบศิละปะเป็นศิละปะการก่อสร้างแบบล้านช้างผสมกับศิละปะอายุธยาตอนปลายเช่นเดียวกันกับวัดล้างท่าสีจันทร์ครับ